ဟာလာရေဟာလာရေဒီဖို့ကိုဖိုတော့ဘူးတော့ဝဲကွာလကွာเจตากစောတိဖာကိုဒီကိုကတော့ဘူးတိယတော့တကစောတထောလကဲချောပါတခါနော်ယဟိနေဝဒါလေသန်လွေထိုင်အတကစောတကစောတခိုင်နေအဝဲကွယ်လဝဒခုတော်လေယိုကလောတေဝဒสมาชิกกองอาสาสมัคร Phu Zaw Htee ทะเลาะกันเองจนถึงขั้นแทงกันตายที่เมืองบีลิน เนาะเทวดาเลปยออาซือดืซือตอพละ อาเกวดา Phu Zaw Htee เทวดาสุเวติพานี่กเดกเดลออีลอตาเชลอตาเดเคตีโตเลยเตเวตาเกรอตานี่เลเวปีเลนเตเวจะช่วงตาไม่บีเลกว่ามเลยนะ เนาะเลอเวดามองเลตเลก็ตะกปา เนาะอเวตากซอตไคอ่า ตังลุยไทยกวยลอเวดาเพตาตนิญายลอเพลาทอคุยต่อ คีคีโทคีชีคือเนาะเอาไว้แพ้ปุกุยเมื่อก่อนที่เยี่ยมนี้หรอ เนาะตากซอนี่กวยเวดาสุเมญาเทวดาเลตาเกทอตาตบลอยาตาลอกนี่เดมีเวดาตาสมีสโมอัลลอตโตเนาะเพเกลนูลอมอเกลนูลอเลตวโคทอตวเนี่ยกวดามีเลสุตตวเนาะเลเวปีเลนเลมอนเทวดาเลตเลโก เอ่อเอาไว้เนี่ยมีเวดาตาลอตาเกลดอมือดิมือตอเลตาอีโลโชกิโลตบลอยาอี เกทอเวดาตาเลละทอคือตอลาปุกุลีเนาะเพคือตอคีคีกโทคีชิคือก็บ้าเวดาเพมัวคอคุยนารีเทวดาจิจานี่นี่ วิบลอนี่ เทวดาเลตาอีโลโชกิโลตา อ่าลาเกโรตาตบลอยานี่มีเวดา อ่ากระเดกระเดลอเนาะ Phu Zaw Htee กระเดกระเดลอลาอุเวดาเลปยอ เอส เอ ซี อัตาเปพลาติไฟนี่เทวดาไปอีลอตาเนี่ยคีกาตโคตกันเนี่ยมีเวดาเลตาอู เนาะตอนนอนนี่เดโกเวดามีเลกะพะเนาะวิบลอนี่ดาเวดามีเลงจอ เอ่อคีกาเนี่ยอีลอเวดาสะเตเว วิบลอนี่กวยเวดาใจทั้งคู่มีปากเสียงกันอย่างรุนแรงจนนำไปสู่การใช้มีดแทงเป็นเหตุให้นายตันอูเสียชีวิตเนาะแต่ว่าขี้กันนี่นะไม่เลมันนึกเรมันนึกโลเลยดูเตดบ้าบ้า เอหรอเวดาตาที่นี่ นานี่ดิช่วยดิเนาะช่วยนี่เอหรอตานาเคยป้าบ้ากลากลาป้าบ้ากลูป้าบ้าตีกุป้าบ้านอตอนป้าบ้าไม่กัดว่าฮอกโพยไม่เอหรอตาเนี่ยป้าเดตาจิกูเวนะเฮอ อาโคตาดอนนี่เพียวสอที่ขี้ไก่แต่ว่าเอหรอตาบลอนี่เด้อเอาเวลาแล้วก็เลเราเวลาดอกโคจูนี่ เนาะไปเชเวดาเอาเวลาที่เนาะเชเวดาตาอูกันนี่ตีเลยเทวดา เดี๋ยวกวยไว้ได้เลยเสียชีวิตในที่เกิดเหตุทันทีเนาะจากบาดแผลฉกรรจ์บริเวณหน้าอกและหน้าท้อง สีเลตาเกทตาลอเนาะเพ มันตาดูหลอมก็อาเวตาสมีสมุลอสบัวตะเพลนะโคทอแต่ที่ขอลอเนาะบาตาเชเวดาเพ อาตานาปวัตที่อคือเพนที่เตเว วิบลนี่เนาะเตเวดาตาเกทอตานี่เด้อ เอ่ออ๋อตากีตากลู เลตาเกทอตานี่เทวดาเลยทั้งคู่ขัดผลประโยชน์เรื่องการแบ่งเงินที่ได้มาจากการรีดไถ จากการรีดไถและการยึดรถจักรยานยนต์จากประชาชน เดตาตาคูตาผู้ไปไตเทวดาอีหลอตาตาอีตากลูนี่อาเฮตาเลเทวดาน Phu Zaw Htee ตดุนี่เอาเว อ่าปกติจะเลยฮีชูปาตวโพติภาคลัวจี วีบลอนี่เด อ่ากึนี่ชูปาตวโพอาไซเกอเทวดาวีบลอนี่เลกลัวจีติภานี่เด อันโนลตาบ้าวบาอาคูตาดอนนี่อีหลอตาเทเว อีหลอตาเดเอาไว้เชเวดา เอ่อตีโตเดเนาะเอาไว้เลอมีเลตาอุตกานี่ งาจอหมองาจอนี่เชวดาตาอุนี่ตีโตเทวดาเอ่อเฮตากอบเลกลุจีติภา นอลเวดาตาบ้าวบานี่หรอวิบลอนี่กวยเกวดาสุเมญญาตเจเนาะปาเลอเชตามีเลงาจอตกานี่เด เอ่อเปอก็เกพ่ออ๋อวิบลอนี่เดเกดุขะอ๋อเลปก็รูเพวิบิเลนเทวดาดิตอเด ว่ากลุเบลุกัวอ๋อเลรูเลตีนี่หรอ วิบลอนี่เนาะปาตัวโพนี่เดเอาไว้สีอาทอเวดาจิจาอี เทวดากลุ่มอาสาสมัครในพื้นที่เมืองปีลินมักจะร่วมมือกับตำรวจและทหารในการตั้งด่านรีดไถ จับรถจักรยานยนต์เนาะเทวดาเลปาตัวหูป่าพลาทหมอเทวดาเนี่ย Phu Zaw Htee ตดุยนี่อ่าพ่อเราจื้อมาตะโกตาดอปยออเปโกดอปยอตุที่ตะผ้าชอลเวดาตาสมีสมอลอพ่อเวดาปาสังเกอวิบลอนี่ดอเคยอ้อลอเวดาปากลูกปาจีที่ผ้าทอโบลอเนาะรวมถึงการมีส่วนร่วมในการเกณฑ์ทหารและร่วมขบวนลาดตระเวนสร้างความเดือดร้อนให้ประชาชนในพื้นที่เนาะลากระเทนี่เดเทวดาตะกะดีบาเทวปาติผ้านี่ เนาะไม่ปาเลพ่อซื้อวิบลอนี่เดหาชาตาเลดูปุตวบูแต่ไม่ละหาชากีหาชาวาบาเทวดาตาหาชานี่เกทอตาโกตาวอเลปาตวพุติผ้าอวดุมานี่หรอ ตากซอนี่กวยไว้ได้ตุเพนนี่นี่หรออืมเด อ่าลอจากวิดาเวตนอเนาะตา ตาพื้อาเตเลยเตญอลุลุเนาะเทป အခုတတော်နေတဲ့ဤလောတာတဲ့ချေတီလောတာတော့ဝဲအနောက်ကနေဘဘာတာနာဟူချေတီလောတာတီတော့ဝဲမောဂါချီတီဝဒဝဲရေကန်အိုတေတော့ဝဲနော်ဖာဖောနေပါလောနော်တာဟူတာဖောပါကြိုင်မျိုးဤโอเคအဝဲနေတဲ့သံလွင်ထိုင်းပါဖလာဝဒလေအာပယောတုအာတမေပယောတုပဲဝိတဆု Phu Zaw Htee အဲအသူဝဲတိတဖာဤလောတာကတဲ့ကတဲ့နော်လေသဝကောဝဒအမေလေစုတ်တုတ်အသဝဝီဘလနေတဲ့သူဝဲတဲ့လေတတီတာပွားနေလောပါပလာတသိညာတိဖို့ကိုဖို့ထေလောတဘလ။